แบบฝึกที่ห้า ฝึกอ่าน ก็แบบฝึกนี้ครูจะฝึกอ่านไปพร้อมๆกับน้องๆนะครับ น้องๆอ่านพร้อมตามครูได้เลยนะครับ หนีเสือ เคาะเสื่อ เลาะเสื้อ หน้าเบื่อ เอื้อเฟื้อ เนื้อเงาะ ผ้าขาว รู้ข่าว ขายข้าว ชาวเรือ ห้อยขา หน้าสวย ถ้วยแก้ว เสร็จแล้ว ฉุยฉาย มาสาย ส่ายหน้า หาสิ่ว เป็นสิว หูหิ้ว หิวข้าว หาวนอน หัวเราะเยาะ เคาะระฆัง สั่งซื้อของ ห้องครูใหญ่ ใส่เสื้อสวย ถ้วยกาแฟ แม่ซื้อเงาะ ฉันหวีผม แมวกินปลาทู นักเรียนหิ้วกระเป๋า ลำไยอยู่ในตะกร้า ก็ขอให้น้องๆฝึกอ่านนะครับ แล้วก็ถ้าคำไหนน้องๆยังอ่านไม่คล่อง ก็ฝึกสะกดดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการอ่านบ่อยๆซ้ำๆนะครับ จะทำให้เราสะกดได้เร็วขึ้น แล้วก็จดจำคำได้มากขึ้น เมื่อเราจดจำเวลาเรามองผ่านๆ เรามองครั้งเดียวเราก็จะสามารถอ่านได้ ฉะนั้นการฝึกด้วยคลิปของครูนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถอ่านได้เร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นเปิดคลิปครูบ่อยๆก็ได้นะครับ อ่านตามคลิปไปเลย ถ้าคำไหนอ่านไม่ได้นะครับ ไม่เข้าใจก็กดหยุดนะครับ แล้วก็เล่นใหม่อีกครั้ง ทำอย่างนี้เรื่อยๆครับ น้องๆยอมเหนื่อยตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เวลาเราเหนื่อยตอนนี้ไปแล้วเนี่ย พอเราฝึกไปบ่อยๆ เดี๋ยวต่อๆไปเราจะอ่านได้คล่องนะครับ ไม่ไปเหนื่อยในตอนหลังนะครับ ก็ฝึกไว้นะครับ สำหรับบทนี้คุณครูก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในบทต่อๆไป ฉะนั้นเพื่อไม่ให้น้องๆพลาดบทต่อไปนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าน้องๆคิดว่าคลิปของครูมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูด้วยนะครับ พบกันในบทต่อไปครับ สวัสดีครับ